ทุกช่วงเวลาของชีวิตทุกสิ่งมักแปรเปลี่ยนไปเสมอ และใครจะรู้ล่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า เราจะสุขเศร้าหรือสมหวัง ล้วนแล้วแต่ไม่มีใครคาดเดาได้ แม้กระทั่ง ความรัก รักมากที่สุดก็อาจจะทำให้เจ็บที่สุดก็ได้ ใครจะรู้ เหตุการณ์ในเรื่องนี้จะเล่าเรื่องไปพร้อมๆกับ Love Distance เวลาล่ารัก ซึ่งนั่นหมายความว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครอ่านเรื่องนั้นมาแล้ว รู้ตอนจบแล้วอย่างงงกันนะคะ ตัวละคร เบล ทอมหล่อบอกต่อด้วยหน้าเกาหลีอินเตอร์ใส่เหล็กดัดฟันเป็นนักแสดงซีรีส์วัยรุ่นมากมายเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆ ถึงคนมากมายจะชอบฉัน แต่ฉันชอบเพรมี่แค่คนเดียวเท่านั้น และฉันต้องคบกับเพรมี่ให้ได้ พะแพง เด็กปีหนึ่งเรียนอักษรหน้าไทยตัวเล็กใส่แว่นแอบชอบดาราคนหนึ่งมากๆ ฉันเจอเขาในวันเข้าค่ายเขาเดินมาช่วยฉันตอนที่ฉันล้มและในวันนั้นเขาก็เอาหัวใจของฉันไปแล้ว จีน เด็กสาวหน้าตาดีเรียนอยู่อีกมหาลัยไม่เคยรักใครจริงที่เข้าหาก็เพื่อผลประโยชน์ ในเมื่อเธออกหักนี่แหละจังหวะที่ฉันจะดามใจและฉันต้องได้เป็นแฟนเธอแน่นอน บีม สาวสวยคณะออกแบบยิ้มหวานอยู่ในแก๊งสาวฮอตเป็นคนสวยที่รักแฟนมากและนิสัยดีสุดๆ ฉันรักแฟนของฉันมากและฉันก็ใจดีกับทุกคนแต่ในบางครั้งความใจดีเกินไปของฉันก็ทำให้ความรักของฉันมีปัญหา ริน ดาวสาขาภาษาไทยตัวเล็กน่ารักสดใส เธอคบกับแฟนมาได้หนึ่งปี และเธอก็รักแฟนมากๆ ความรักของเราควรจะมีแค่เราสองคนไม่ใช่เหรอ หรือว่าเธอกำลังสร้างโลกสองใบอยู่กันแน่ สามารถฟังนิยายเสียงต่อได้ในคลิปต่อไป หรือสั่งซื้อฉบับอีบุ๊กได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ